สบายดีพี่น้องสบายดีสุคนสบายดี เอฟ ซี สมอสบอนเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง นี่ก็สิมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเลี้ยงแขกพี่น้องเอ้ย
มันโจด
เจไซแดกำลัง เฮ็ดกับข้าวพี่น้อง เฮ็ดแจ่ว
แก้ว
โอ้ยเจ็บ
กินบ่กูมีขยะเนาะขยะหอยไว้ในนี้
สาน้ำกำลังซอยห่อนหั่นผักอยู่พี่น้องเอ้ย หอม อืมผักชีลาวผักหอมบัวพี่น้อง
เอาผักหอมเข้าไปซื้อ
กำลังก่อแจ่วก่อหยังพี่น้อง
เรือบ่มีบ่ ไปซื้อให้
อันนี้อีหยังซะ
เพราะว่าลายเยอะเบ้ ลาบแล้วแม่ตัว
บ่มีเกลือพี่น้องเอ้ย
มีนานลาบหน่อยหนึ่งนะให้เขาไปกินนี่นะกูให้ลาบไปยืนซื้ออยู่อีก
อีหยังส่งไว้นอกนี่
คริสตี้แถวออก สบายดีพี่น้อง ค่อยแจ๋วอยู่เพื่อนจะมาให้กูลาบ
แถวกูบอกอีมาตีแถวกูนี่
พี่เอาพี่พี่
เดี๋ยววันพ่อเนี่ยต้มเอาต้มไป
เอาหลดนะสบายนะ
หุบเลยค่ะหุบเลยเออ
วันชีรถมึงตายบ่วันชี คือเห็นแม่ฮะ กินแต่คนบ่ฮู้นะกระโทรบอกกำลังสิเมื่อเพิ่นล่ะ
การน้ำตาลมันจ่อย น้ำตาล
ฮะ
ผู้ได้พารถล้ม
พารถล้มพารถล้มอยู่ไสน่ะ
จ้ะ
ทางแยกทางเขาบ้านจะเด็เจ็บบ่
ไปลงท่าใดอันนั้นนะ
เออบริย่างบ่สาวบ่ซักยาบ่
หมอฮักก็มาบอกเมื่อคืนนี่
ซัก
จะบอกแต่แรกก็บอกบอกเอา
เมื่อเขามาปลุกแล้วก็เมื่อปรับมาได้เพราะว่าสิพาเมื่อเห็นน้ำข้าวปุ้นว่าซั่นเขาก็เลยว่าเออเมื่อกับเมื่อว่ะ เขาบ่ได้กินข้าวแล้วกัน
บ่ได้เล่าเจ็บบ่ใช่เมื่อในเมื่อมันก็บ่เล่า
จัดพี่น้องจัด
บ่เล่า
เอ้า รถล้มแต่ข้า
โอ้ยตาแซ่บไปได้แก้วคุณอา
ฮักก็มาแบกกัน รถกระตาเต็มเพื่อนห้องนี่ ฮักก็มาแตกกระตารถเช่าวัง
เอาละตอนเมื่อน่ะก็ เสื้อผ้า
กำลังสะโลนพี่น้องเฮ็ดอันนั้นนี่
กันตอนเมื่อ
ผู้หนึ่งลาบผู้หนึ่งเฮ็ดแจ่วพี่น้อง
ไปนะ
มันจุกลงตัวมันตายหน่อยมัน
ว่าวันนั้นมันขึ้นอะไรเนี่ย
จอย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 เฮ้ย ไปไป
บ่ได้ซักยาอะไรเลือดบ่
อะไร
ไปซักเลย ซักน้ำมันก็ได้
บ่ได้เจ็บนะซะบ่ซะ
ไปลงถ้าได้รถ
แต่ในเข่านะ
พะเลขมาหินบ่ อ๋อขับไวบ่
บ่ได้ว่าได้
ตาหน่ายได้พี่น้องเอ้ย ยังคุณอาเอามาให้หนูอีหยังอันนี้นะเฮ้อ
กินเลย
เออมักแล้วเขาก็ใส่ถุงเลย
มักไว้จะเดียวเลย
สิย่อแขกก่อนพี่น้อง
ดาเลย นี่นี่ก็ซ้ำ
อุ้ยถ้วยมันนะจ่อยเอ้ยสักกะปั้น
โต๊ะมีโต๊ะ
เด้อ
ผู้บ่าวเจ๊
ผู้บ่าวมึง
เดี๋ยว
แล้วผมมีกำลังใจสิเสิร์ฟแล้วกัน
ว่าใครก็เชิญเจ้าเขากินเจ้า
ก็เบดกับซาจ้อยจังสี่
โอ้ไปเสิร์ฟผู้บ่าวคุณอลีเสือละลายนั่น
บ่น่าละ บ่น่าละเพิ่นจะเงินหามไว้นะ เออ เนาะซาจ้อยเนาะ
ผู้บ่าวเจ๊คือผู้บ่าวเจ๊เด้อ
อย่ายึกยัก
ละลาย
เป็นมานอนเที่ยงข้างเต้เมื่อคืนทางหลังที่ว่าผู้ใดเสกก็ตึงตึงเนี่ยมาเป็นอีจ่อย ยี่แมวเพ้น พันแน่ไปวันนี้พันอีจ่อยพันมาข้างนี่พันเจดำไปอ้าว
เอ้า
ก็ของแม่อันของอันที่จอยนะที่ไปนอนเฮียนก็เพิ่นคือบ่นอนที่บ่ที่นอน เอาบ่ได้รับจักดี
ไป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 
เอาไปเลยเอาไปเลยเลย
อ่ะเข้าใจ
แล้วก็เอามา ได้มึงน่ะถือไปนั่งลูกมึงนี่
อ่า
บวงให้บวง
เอา
เด็ดบวงเนี่ย
มีแล้วมีแล้ว
เออไป
มีแต่ผ้ากันแล้วบ่มี พี่น้องฮัสซีเอาผ้าขาวไปอันยกกันเป็นนาง สุดที่รักของเจสเดกพี่น้องเลย ผู้ว่าเพิ่น ทางใดบัดนี้หึไปทางใดบัดนี้ อืมมากับสาวจอย ทางใดล่ะบัดนี้ ฮะ
นี่
อืม
อ่ะเข้ามาเข้ามา
เข้ามาทำไม โอ้ยสาวจอยมันสิล่ม คือบ่ยกไปพุ่นเลยซะ เออ
ยกไปก่อนย้ายไปไปพูดสิ
เอาไปพุ่นเลย
เอาพี่พี่ พี่ก็ไม่อันนึง
บ่งมาข้างแน่ว่าให้ผู้บ่าวกูเด้อว่าซั่น
คอยนี่แล้ว
เพิ่นบ่งมาข้างแน่ได้ว่าให้ผู้บ่าวกูเด้อว่าซั่น
ใช่
มาจุติลากเจ้าหั่นแหละ อืม
สบายดีไปแล้วผักติดให้กระยา
อืม
สบายดีบัดกูทุกคน
มามา พักซีนแล้วแล้ว
กินข้าวกินน้ำพี่น้อง
กินเลยเด้อมาโคบ้านเลยกินเลยนะ
โอ้ยน้องดามมาแต่ไสเด้หั่นน่ะ
บ่บ่ต้องใช้
น้องดามเพิ่นมาแต่ไสอันนี้นะ
เอา
เนาะพี่น้องอุตส่าห์ถ่ายหยุดเบิดพี่น้องเอ้ย อืมเอามาให้ มันนี่ก็เอาปลาข้าวมาให้ผัวเจแสดงพี่น้องกินเพิ่นบ่งว่าอื้อ ให้ผู้บ่าวกูเด้อให้ผู้บ่าวกู <laughs> เอาพี่น้อง อืมกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
เขามาซองสุดแล้ว
อาเจดามเช็ดลงมือบ่บัดนี้นะ
โอ้ย
ฮะเช็ดหยังจ้ะนะ
เออก็คือกันก็เอารถไถก็มาก็ได้ ใช่ติ่งเมื่อแล้ว
สิปรุงแจ่วมันบ่แซ่บบ่มันบ่นัว
โอ้ไทยคุณเตียงขนาดจู
มันบ่นัว
เออได้จังเข้ามาแกะ
เจดามปรุงไหม้แล้วองนึงนี่ เพิ่นใส่เป็นนัวเติมองนึงนี่ เจดามใส่เติมแล้ว
ฮะ แจ่วไหน
อืม เจดามเติมแมงนัวดูดอก
จาง
บ่ชู
บ่ได้สอนาง
จางบ่พี่อ้าย จางมาหนึ่งเนาะ
เขาใช้ผ้าขาวยกไปใช้
ผู้แรกห่มม่วงผู้ใด
กินแล้ว
กำลังอันนั้น
นี่ได้พวกนี่ได้ยกไปอีกได้ไหมนี่นะ
แต่งที่ส
เฮ้ยต่วน
แต่งให้เฮาในซาสิไปยก
พระโตพระโต
มากินข้าวกินข้าว
นี่นะยกไปให้เจ้ารถนี่นะ
เดี๋ยวไปเอาผ้าขาวก่อน
ผ้าขาว
เดี๋ยวเวลาเสิร์ฟอาหารพี่น้อง
ตักอันนี้ตัก
ทางนั้นก็ซอสปลากุ้งพี่น้องทางนั้นก็กับข้าว ทางนี้ก็สิแต่งย่อ แขก ข้าวให้อยู่สะอา
เขาอยู่หน้าจอยกับบ้านที่เขาเฮ้ย
ผู้คนข้างในนะ ผู้เฒ่าผู้โอก็จะย่องจะกิน
พ่อมาสั่งโต
อือก็พอนี่
เอาสนใจว่าเรื่องครัวอะไรกันนะพี่น้อง
ไปเบิ่งอีกได้ปุ้ยมาเอาอีกกับผ้าเรื่องนะ
ทางนี้ก็ซุ่มแซ่กินข้าวพี่น้องเอ้ย โต๊ะหอมม่วงพ่ออย่าบอก
จูเนียร์ได้ลูกแหละ
โต๊ะหอมม่วงนะแม่
สัมพ่อ
โต๊ะหอมม่วงน่ะคนลายนะ
เบิ่งมันครบแล้วจอยที่เผาที่หน้า ครบบ่
ระวังเด้อมันครบ
เบิ่งบ่ครบผู้บ่าวสิปล่อยให้มึง
คันว่าเรื่องผู้บ้าแล้ว
เอาไปเรื่องเงินเอาจะเผาขึ้นไปนำเรื่องเงิน
ใช้ทิปข่าวนะเธอ ในกล่องนี้
มันเลยมันจะหาเมื่อเดิน
อึกโอ้ยมาอาบน้ำไปจะสิมาใหม่
บายดีจอย
เฮ้ยนี่บอกกาแฟนะลุงปุ๋ย จะหากาแฟบอก นี่นะ
ย่อเจียย่อเค้กย่อพุ่นเนาะ
โอ้ย
เอาเข้าไปป่นข้างในพุ่น นี่ กับข้าวกับน้ำนะ พอกันอยู่ พอกันอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องสับมะละกอพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สับมะละกอนำ เอื้อย เอื้อยนาดเอื้อยชะนีพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เอา
แถวตั้งแบบน้อย
อันนี้สับมะละกอแบบสไตล์ อ่าสาว
มีหลายเมนูเนาะสามสี่เมนู
นี่
ทั้งอบทั้งทอดทอด เป็นตัวเลน
มา มาตีห้าบ่มื้อเช้านี้ มาตีห้าบ่
หนาวแล้วโมไป
อืมหามานะหกโมง
เลิกไปแห่งใหญ่นะแห่งใหญ่ มันเป็นผู้ชาย
พิซซ่าเขาก็เรียกมากเฮ้ย
ผ้าหลุดลูกสบายดีไหม ไป
พารถล่ม
ยังเนี่ยนี่ ก่อนจะบ้านห้าหลังห้าหลังลง
สาวงามนั่นแหละ
ย่างนะคะ ย่าง
ต่างฝ่ายต่างซุ่มต่างแซวพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็สิแล้วแล้วทางนี้ก็ได้ พูดทางนั้นล่างพักพี่น้อง พี่น้องฮะสิมาเบิ่งสนีล่างพักพี่น้องเอ้ยสนี
สบายดีพี่น้อง
มีแต่ชะนีที่ไหนนี่
สาวเว้ากันพี่น้อง
มีแต่ชะนีอืม
มาหาผัว มามา มาเฮ้ย
พ่อหาแต่ผัวผัวเขาบ่าวได้เนาะ พี่น้องชะนีล่างล่างอีหยังนี่
ล่างค่ะ
ล่างค่ะ
ได้มีคุณขามาหาข่อยเด้อดิ ได้แต่
ทางนั้นก็กะหล่ำพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็พัก
ล่างว่าอันนั้นมันจะมันเปื่อย
ไม่หยังไม่หยัง
ล่างเอาสองสามหัว
น่าจังล่างกะหล่ำ ล่างแต่บักเล่นนะก็ได้
สองคนหนูบ่มีคุณค่าหยังเลย
ของเพิ่นบ่ได้ล่างค่าเพิ่นก็เลยบ่มีคุณค่าไปไปล่างค่าจังมีคุณค่า
ล่างใส่เข่งอันนี้ไว้
เบิ่งชะนีล่างค่าพี่น้อง ล่างผักพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเส้นมาคุ้งแต่ละคนเด้อพี่น้อง
เห็นแบบนี้แหละสนี่
สไตล์ไผสไตล์มันแล้วว่าเอื้อยนี่นะ
สไตล์ของเอื้อยคือแบบ
อันสไตล์ของอันของเอื้อยน่าจะแบบนี้พี่น้องเส้นงามใหญ่ยาวพี่น้อง
นี่แหละ
เส้นของเอื้อยชะนีป่าเด้อแนวใด
จ้า แบบนี้แหละ มากับไผ
เออ สามคนกับสไตล์สามคนพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยไปหาหมอ
โอ้ยแบบเพิ่นสับนี่ละเอียดพี่น้องเอ้ยชุบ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 
น้ำลายกูแตกได้ซุ อืมบ่แม่นสิได้ดอกแล้วบ่ได้เฮ้ย
หาจะคู่ว่ามื้อใดเพิ่นสิมีข่าวดีนะนี่น่ะนะ
ใคร
นี่
อีกยังอีกโดน
โอ้ยมื้อนั้นนะเฮาบ่ได้ไปมื้อนั้นนะ
ยังเป็นลมเป็นแหละ
โอ้ยมื้อนั้นเฮาบ่ได้ไปเด้ มื้อสวมแหวนน่ะนะ เสียดายบ่ได้ไปโอ้โหนะพี่น้อง เพิ่นนี่นะไปเห็นเห็นเพิ่นลงคลิปแล้วจังว่าอยู่ อืม
ทั้งไหนทั้งหัวเลย
เจ้าภาพก็ทั้งไหนทั้งหัว
เออ
ให้มันเขาถามว่าราคาที่ย่านเดี๋ยวเขาโอ้โหทำ เขาถามอะไรอันนี้กูจักทราบไหนกับไห่
ทั้งไหทั้งหัวไปจักขี้มูกน้ำลายว่าตึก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 
จังแม่นพี่จังอียาบ่
จักเขาว่าย่างบ่จักบ่มันไม่ตายกับหัว
อ๋อพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบจำนี้เนาะอืมพาเบิ่งเห็ดกับข้าวกำนันพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามสาวเอื้อยเด้อพี่น้องคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสิมาอัปเดตคลิปหน้าให้เบิ่งว่าเป็นอะไรเนาะพี่น้องรอติดตามเด้อคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องสบายดี